สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีวันหยุด สวัสดีวันหยุดครับพี่ๆทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในเรื่องของเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาต่างๆ นิดนึงนะครับวันนี้นะ ก่อนไปผ่าตัดเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมจะแชร์ไปที่เพจผมยังไงเนาะไปดิ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันหยุด ใครไม่ทันก็มาฟังย้อนทีหลังละกันนะครับนะ ใครทันก็ฟังไปก่อน ก็ในหลายๆครั้งเนี่ยเรา เราจะเจอปัญหา ว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านผ่านจุดนี้มานะ ผมก็ผ่านมาเนาะ ก็เล็งเห็นว่าเออมันน่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆที่แบบว่าเคยอ่าเคยเคยแพ้นะครับ เคย มีจุดที่ เหนื่อยล้าหรือว่าหมดพลังอะไรอย่างนี้นะ นะเคยเป็นกันไหมครับ <coughs> เคยเป็นกันไหม เราจะใช้เวลาไม่นานมากนะครับราวๆยี่สิบถึงสามสิบนาทีเท่านั้น นะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปผ่าตัด แต่ก็อยากมาแบ่งปัน แนวคิดนะครับ นะที่ผมแบบได้ศึกษามาแล้วก็ ใช้ในการพัฒนาต่อยอดตัวเองนะครับ เราทุกคนเนี่ย ต้องมีความสำเร็จ กันบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย อาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆ หรือความสำเร็จยิ่งใหญ่นะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม ทีนี้เนี่ยพอถึงจุดนึงเนี่ยมันก็จะมี อ่าเขาเรียกว่า เราเป็นเทรดเดอร์เนี่ย มันก็จะมีจุดที่เริ่มต้น นะครับ แล้วก็จุดที่ไปถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าคิดว่าตัวเองสำเร็จแล้วก็เกิดอีโก้แล้วก็ down เพราะอีโก้คือความมั่นใจมากเกินไปใช่ไหม พอ down เสร็จปุ๊บก็เข้าสู่วงจร sideway sideway <laughs> ของตัวเอง แล้วค่อยเกิดซิกชุดใหม่นะครับ เป็นกันไหมก็วนอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยทีนี้ ช่วงที่เรา sideway เราจะทำยังไง นะกราฟ sideway คนก็ sideway ได้ เราจะหลุดจากวงจร sideway ของของตัวเราเองได้ยังไง เราก็ต้องหา กระบวนการคิดหรือจิตวิทยาต่างๆ ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู นะ เช่นการทำ small win อันนี้สอนนักเรียนไปแล้วนะครับ นะการทำ small win การกลับไปทบทวนเพิ่มเติมเนี่ยก็จะช่วยเราได้นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องนึงที่สำคัญนะที่ผมเล็งเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์กับบรรดาเพื่อนๆพี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพอะไรก็ตาม นะ หลายครั้งคนอาจจะเกิดภาวะ burnout หมดกำลังใจหมดหมดเรี่ยวแรงจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะเนื่องจากเบื่อหน่ายเงี้ย นะ หลายคนเคยเป็นนี่ผมก็จะสี่สิบแล้วมันก็มีนะครับมันก็มี มันมีพอมีมีเนี่ยเราทำยังไง นะครับขนาด เอ่อสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญกรรมฐานนะก็ยังมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ มีอยู่นะครับในเป็นบางช่วงนะอ่าถ้าเป็นพระอาจารย์ก็จะกล่าวว่า อาจจะเป็นช่วงของ วิบากวิบากเข้าหรือว่ากรรมกรรมเก่าเข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องพ้นจากช่วงนี้ไปให้ได้นะครับนะมันก็มันก็มีเป็นระยะในช่วงที่ เทรดเทรดผ่านไปสักพักนึงแล้วเกิดภาวะแบบ เอ่อคิดว่าเราเทรดเก่งนะครับแล้วก็เกิดภาวะอีโก้ขึ้นมามันก็จะมีช่วงนั้นอยู่ ในประมาณช่วงเอ่อรุ่นสองรุ่นสองรุ่นสามของผมนะ มันก็มีนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราจะก้าวข้ามตรงนี้ได้ยังไง นะผมมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะเราจะก้าวข้ามตรงนี้ได้ยังไง นะหนึ่งในวิธีการก็คือการเขียนความสำเร็จในอดีต เราเนี่ยโตมาจะสี่สิบ ห้าสิบ สามสิบกันแล้วเนี่ยก็จะต้องมีความสำเร็จบ้าง เช่นอาอาจจะสอบได้ดีนะครับหรือว่าทำอะไรที่สำเร็จ นะนอกจากการที่จะมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยในอาชีพของตัวเราก็จะมีพวกนี้อยู่ นะ แล้วทำไมถึงการเขียนความสำเร็จในอดีตมันเป็นประโยชน์ นะ นะประโยชน์ก็คืออะไร เป็นเป็นอะไรครับ มันไม่ใช่เป็นแค่การบันทึกเรื่องราวเก่าๆนะ นะชีวิตของคนบางคนเนี่ยเขียนหนังสือได้เป็นเล่มเลยอย่างผมเนี่ยก็ก็ก็จะเขียนหนังสืออัตชีวประวัติตัวเองไว้ นะแล้วก็ทำเก็บไว้ เอาไว้ให้ลูกหลานนะครับเผื่อเผื่อตายเขาจะได้แบบจัดพิมพ์อะไรก็ว่าไปนะตอนเผา <laughs> นะเป็นพินัยกรรมอันสุดท้ายนะที่จะทิ้งไว้อะไรอย่างนี้นะ ก็วางแผนไว้เพราะว่าเราไม่รู้หรอกเราจะตายเมื่อไหร่ใช่ไหม ก็ทำทำไป อะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้คนเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับ นะเราก็ทำ นะสวัสดีครับพี่ชูสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับนะ ก็ลองฟังดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับนะเนาะ ทีนี้เนี่ย มันมีประโยชน์มากเลยนะในเรื่องของการเขียนความสำเร็จของเราเองเนี่ยนะ ในอดีตหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำงานเรื่องส่วนตัวของเรานะครับหรือว่าสุขภาพจิตใจ นะในแต่ละช่วงเวลาที่เราผ่านมานะประโยชน์อย่างที่หนึ่งคือเป็นการกลับมาสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองครับ นะ เวลาเราลึกระลึกถึงในเรื่องของอดีตที่เป็นเรื่องของความสำเร็จเนี่ยไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือว่ายิ่งใหญ่เนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเห็นว่าเรามีความสามารถครับนะแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใช่ไหม อย่าง ถ้าไปฟัง ครูบาอาจารย์หรือว่า นักพูดหลายๆท่านก็จะพูดถึงเรื่องของ เราเนี่ยกว่าจะเกิดมาได้เนี่ยนะ ฟึบ ต้องแข่งกับอีกต้องหลายล้านนะของอสุจิต้องหลายล้านตัวนะ กว่าจะไปถึงรังไข่ได้ใช่ไหมนั่นก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้วนะครับอันนี้คือตอนเกิด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นเป็นแบบรูปธรรม ก็คือตัวเราเองเนี่ย ในอาชีพก่อนๆหน้าที่จะมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จ ในหลายๆเรื่องนะแล้วก็บันทึกไว้เราก็จะเห็นว่าเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะชนะอุปสรรคต่างๆได้ เป็นการเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมานะครับเป็นการเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมานะก็ฝึกเขียนฝึกเก็บข้อมูลตัวเองนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดการที่จะก้าวข้ามความท้าทายใหม่ๆเช่นตอนนี้หลายท่านเป็นเทรดเดอร์อยู่นะยังเข้ามาอยู่ในวงการได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ อยากจะเริ่มฝึกฝนตัวเอง นะก็เริ่มจากการจดก่อน เล็กๆน้อยๆ จดถ้าสมมติว่าเราอยู่ในช่วงที่เกิดภาวะดอดาวทางจิตใจหรือเกิดภาวะดอดาวของพอร์ตอะไรพวกนี้เราก็แค่ย้อนกลับไปดูว่าเออเราก็ผ่านมาต้องเยอะแล้วนะในหลายๆเรื่องแต่อดีต นะครับแต่เอามาใช้ในเรื่องของการเพิ่มความมั่นใจไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราสำเร็จไวแต่เรากลับไปกระตุ้นตัวเองนะกลับไปกระตุ้นตัวเองให้เราเนี่ยมองเห็นศักยภาพตัวเองว่าเรามีความสามารถนะครับถ้าเรามีความตั้งใจ ถูกปะ นะความตั้งใจต่างๆที่ทำงานในเก่าๆเช่นอ่ะผมจบหมอเรียนหมอมาใช่ไหมสอบได้นู่นได้นี่นั่นนั่นก็เป็นความสำเร็จในอดีต แต่เวลาเรามาเขียนเนี่ยเรามาเขียนเพื่อ ช่วยในเรื่องของกระตุ้นความมั่นใจเราเอ้ยเราก็ทำได้นะ นะเวลาที่เราเกิดภาวะดอดาว อันนี้พวกนี้เป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยเราได้นะครับแล้วก็ เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ อย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของเอาปากกาผมหายแล้ว เวลาจะเขียนที่ปากกาหายทุกทีนะ เดี๋ยวหาก่อน Apple Pencil ปึ๊บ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  เชื่อมต่อเอาไม่มีแบตอีก เอามาพูดไปก่อนก็ได้ อย่างที่สองก็คือเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆนะ เวลาเราเขียนถึงความสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยดูตัวเราได้ว่าปัจจัยใดๆบ้างนะ ที่ทำให้เราเนี่ย สามารถ ฝึกฝนตัวเองให้สู่เข้าสู่ความสำเร็จในด้านนั้นๆ เช่นอ่าบางคนกว่าจะสอบติดแพทย์ กว่าจะเอนทรานซ์ติด หรือบางคนอาจจะในเรื่องของอ่าสอบเป็นครู อย่างนี้ เก็ตไหม อืม พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย ถ้าเราวางแผนได้ดีๆในการการการงานนั้นๆน่ะ เราก็จะ มีความมุ่งมั่นมากขึ้นในการที่จะฝึกเทรด เพราะตอนนี้เราเป็นเทรดเดอร์กันใช่ไหมครับ เราก็จะฝึกฝน เพียงแต่ว่าตอนเป็นเทรดเดอร์เนี่ย เรายังมือใหม่อยู่ นะ หลายคนยังมือใหม่อยู่ ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ได้แต่ไปฟังโค้ชคนนู้นคนนี้คนนั้น อ่านหนังสือเล่มนู้นเล่มนี้เล่มนั้น อย่างนี้นะครับ มันก็ ทำให้เราเนี่ย นะครับ มีความมุ่งมั่น ที่จะก้าวข้ามด่านต่างๆของการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ดี หรือเป็นเทรดเดอร์ที่จะประสบความสำเร็จ ในการเทรด นะ บางคนก็เทรดคู่เงิน บางคนก็เทรดคริปโต บางคนก็เทรด ฟิวเจอร์นะ แต่ว่าในระบบที่เราเรียนกันอยู่ หรือเรียนกับผมหรือเรียนกับแม่ปลาเนี่ย เราเน้นการเทรดทองคำเพียงอย่างเดียว นะ เป็นการโฟกัสนะ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เท่านั้น เพื่อให้เราไม่ไม่ไม่ไป วุ่นวาย ในเรื่องของอย่างอื่น เป็นการ โฟกัสเพียงอย่างเดียว นั่นคือเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับนะ ทีนี้เนี่ย บทเรียนต่างๆที่เราเคยทำได้ในอดีตเนี่ย มันก็จะมาช่วยเราเนี่ยย้ำเตือนว่า เอ้ย เราก็เคยมีช่วงเวลานั้นๆที่เราแบบยังไม่สามารถก้าวข้ามได้นะ แต่พอเรามาเป็นเทรดเดอร์เนี่ย เราก็ใช้กระบวนการต่างๆเหล่านั้นนะกลับมาทบทวนตัวเอง เช่นไหม สมัยก่อนกว่าผมจะสอบเอนทรานซ์เนี่ยผมอ่านหนังสือเยอะมากนะครับ มาหมดห้องสมุดอะนะ โคตงโคต้ามอชงมอชออะไรเงี้ย สอบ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 ติดหมอเนาะ ก็โอ้โหอ่านเยอะนะครับ หนังสือกอประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบ นะ บทเรียนตรงนั้นก็จะบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราจะสำเร็จและเข้าใจในกราฟ เราก็ต้อง backtest เยอะๆ get ไหม เราก็ต้อง backtest เยอะๆ นะ ครูเขาสอนมาอย่างนี้ โค้ชเขาสอนมาอย่างนี้ เอาไป backtest เอาไป forward test ดู คือเราได้องค์ความรู้มาแล้ว นะครับ ทีนี้เราจะมีความมั่นใจในการเทรดมากขึ้น เราก็เอา หลักคิดในสมัยก่อนที่เราเคยทำได้คือ เราอ่านหนังสือขนาดนี้นะ กว่าจะสอบติดหมอนะ อันนี้คือยกตัวอย่างผมนะ เราอ่านหนังสือต้องเยอะ เราเขียน ต้องเยอะแยะมากมายนะครับ นะ จดหนังสือเนี่ย นะ หรืออ่านหนังสือเนี่ย หลายหลายเล่มเลยครับ เป็นร้อยร้อยเล่มนะ หนังสือของอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นติว หนังสือติว หนังสือแบบสรุปของมสี่ห้าหกอะไรเงี้ย โอ้ มันก็เป็น ประโยชน์ ถ้าเรากลับไปนึกถึงอดีตว่า เอ้ย เราเคยทำแบบนี้ได้นะ มันก็เอามาย้ำเตือนเราว่า เอ้ย เราก็เคยทำได้ มันเป็นกระบวนการตอนนั้นเราทำยังไง ตอนนี้เราก็ต้องทำแบบนั้นเพื่อเราจะได้สำเร็จได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะยกความสำเร็จในอดีตต่างๆเนี่ย มาเพื่อบอกว่ากูต้องสำเร็จแน่นอน ในเร็วไวอย่างเงี้ยความจริงมันสำเร็จแน่นอนได้แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในแต่ละคนไม่เท่ากัน มันอยู่ที่การที่ เราเนี่ย โฟกัสมากไหมให้เวลากับการทำเรื่องนี้มากไหมเช่นเราเป็นเทรดเดอร์เรา โฟกัสกับการเรียน โฟกัสกับการฝึกฝนมากเพียงพอหรือยัง ไม่ต้องไปเทียบกับใครเลยนะครับผมจะบอกให้นะแต่ว่าเอาเขามาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับสำหรับเห็นว่าใครสำเร็จเร็วหรือสำเร็จได้ดีเทรดได้ดีอย่างเงี้ยนะเราก็เอาเขามาเป็น กำลังใจให้เราเอามาเป็นเป้าหมายให้เราว่าเอ้ยเราก็ต้องทำตามแบบเขาได้นะเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรามองแบบนี้แต่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาฝึกมานานแค่ไหน นะแต่ละคน ใช้เวลาไม่เท่ากันแต่ว่าทุกคนต้องใช้เวลา และก็ให้เวลากับมันในสิ่งสิ่งนั้น นะครับนะ โอเค นอกจากการเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วเนี่ยมันก็คืออย่างที่สามคือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายในอนาคตให้เราได้ด้วยว่าการทบทวนความสำเร็จในอดีตเนี่ยนะ นะครับการทบทวนความสำเร็จในอดีตเนี่ยนะ มันทำให้เราเราเนี่ยเห็นทิศทางตัวเองว่าเราเนี่ยจะทำยังไงต่อไป นะครับ นะ แล้วก็มองออกว่าเราเนี่ยชอบมันจริงๆไหมหรือว่าเข้ามาเพราะว่ามีการชักชวนเฉยๆจากเพื่อนๆที่เขามาเทรด เราหลงไหลในกราฟไหมเรา มีความปรารถนาที่จะสำเร็จในด้านนี้จริงๆใช่ไหมลองกลับไปทบทวนตัวเอง ถ้าเราโฟกัสมุ่งมั่นที่จะยึดเอาอาชีพนี้ นะครับ นะในการที่จะฝึกฝนตัวเองต่อไปก็ นะ ทำ นะครับทำโดยการกำหนดเป้าหมายให้ตัวเอง นะเป้าหมายเป็นเป้าหมาย รายวันรายเดือนรายสัปดาห์รายปีออกแบบให้ตัวเองเลยแล้วก็เขียนไว้นะว่าฉันจะเป็นยังไง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางนึงเนาะ อย่างที่สี่อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อน อย่างที่หนึ่งเดี๋ยวจะทบทวนให้ก่อนครับเอาไปไหนละ อย่างที่หนึ่ง สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง ลายมือไม่ค่อยสวยนะครับ อย่างที่สอง เขียนยากนะเขียนลอยๆนะ เป็นการเรียนรู้ประสบการณ์เก่านะครับ ลายมือลายมือหมอ มันเขียนไม่ถนัดเนาะ <laughs> อย่างที่สาม กำหนดเป้าหมายในอนาคต อย่างที่สี่ เป็นตัวช่วยในการจัดการความล้มเหลวครับ เนาะ จัดการความล้มเหลวเนี่ย นะอดีตเราเนี่ย ไม่มีใครไม่เคยล้มเหลวครับพี่ๆนะทุกคนเคยผ่านด่านนี้มาทั้งนั้น นะไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวในด้านอะไรการเรียนความรักการทำงานทุกอย่างต้องเคยผ่านแล้วเราจัดการตรงนั้นยังไง เราก็ใช้วิธีการเก่าๆเหล่านั้นเนี่ยที่มันสามารถผ่านด่านจากความล้มเหลวนั้นน่ะไปสู่ความสำเร็จได้น่ะเอามาช่วยเรา นะครับช่วยเราในการที่จะ ให้เราเนี่ยมีหนึ่งกำลังใจ อย่างที่สองคือมีแรงผลักดัน มีความตระหนักรู้ว่า เอ้ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เราล้มเหลวนะ แล้วเราก็ก้าวผ่านมันมาได้นะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเคยล้มเหลว แล้วก็ความไปสู่ความสำเร็จได้ เราก็เอาบทเรียนจากครั้งนั้นนะนะ บทเรียนในตัวเองนั่นนะครับ นะ ไปพัฒนาต่อยอดตัวเองนะ มีความตระหนักรู้มากขึ้น แล้วก็หาวิธีการที่จะผ่านมันไปได้นะครับ ผ่านมันไปได้นะ อันนี้คือเรื่องที่สี่นะ ประโยชน์ที่สี่ ประโยชน์ที่ห้านะครับ ช่วยในเรื่องของการพัฒนาทักษะการเล่าเรื่องนะครับ หลายคนก็เป็นโค้ชเป็นครูนะ นักเรียนแม่นักเรียนผมหลายคนก็ไปเป็นโค้ชเป็นครู ก็ใช้จุดนี้เนี่ยนะมาใช้ในการเล่าเรื่องนะความสำเร็จต่างๆของตัวเอง มาเล่าเรื่องนะครับ ในเรื่องช่วยนะบอกตัวเองว่าอ่ะเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วผ่านด่านนี้มาได้ยังไง เก็ตไหมเออเราก็เป็นการส่งต่อนะ แล้วก็ช่วยพัฒนาการเล่าเรื่องนะพัฒนาการเรื่องซึ่งสมัยนี้เนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนนะมีช่องทางออนไลน์หลายๆอย่างที่ช่วยเราได้ เช่นการไลฟ์ใน Facebook YouTube TikTok นะครับที่แบบสามารถไลฟ์สดได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการพัฒนาการในการที่จะเป็นผู้ที่สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้นะต่อยอดได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นในการพูดนะเก่งขึ้นในการพูดพูดในเรื่องที่มีสาระ พูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์เห็นไหมอ่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้สอนให้พูดเรื่องอะไร พูดเรื่องที่ดีๆ เป็นประโยชน์ต่อบุคคลผู้อื่น ไม่ทำร้ายใคร เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา นี่นะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะไม่เบียดเบียนใครนะครับเนาะเรื่องนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมันเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับ เพราะว่าอนาคตเราไม่รู้หรอกบางคนอาจจะแบบอ่ะตอนแรกเป็นนักเรียน เรียนรู้อยู่สักพักก็อ่ะอยากสอนอยากแบ่งปันคนอื่นเห็นไหมก็หลายคนก็ทำได้ แต่ว่าต้องฝึกนะพอเรามาพูดมาฝึกบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเติบโตนะผมก็ต้องยอมรับว่าตอนเรียนคือจบหมอก็สำเร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะหมอความงามก็สำเร็จระดับหนึ่งแล้วหมอผ่าตัดก็สำเร็จระดับหนึ่งแต่ทีเนี้ยพอมาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยก็จะเป็นต๊อกต่อยอยู่สมัยเมื่อสองสามปีที่แล้วใช่ไหมก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไปเรียนเยอะเลยนะครับเรียนกับแม่เรียนกับแม่ปลาพ่อชนเรียนกับโค้ชท่านนู้นท่านนี้อ่านหนังสือนะสุดท้ายแม่ก็ให้มาสอนให้มาช่วยสอนเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยมีนะยังไม่ค่อยมีใครนะครับไม่มีใครมาช่วยเนาะแล้วแม่ก็ไม่ได้เปิดตัวด้วยก็มีผมมาช่วยตั้งแต่ตอนรุ่นหนึ่งนะสัมมนาโคราชและสัมมนาใหญ่ๆต่างๆก็ไปเป็นระยะระยะนะครับสัมมนาใหญ่สัมมนาใหญ่ไปตลอดแต่ว่ากาแฟอาจจะไม่ค่อยได้ไปเพราะว่าติดภารกิจนะไม่ได้เป็นยังไม่ได้ full time เนาะก็เป็นเป็นเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็เป็นหมอผ่าตัดด้วยนะครับก็อันไหนที่เราสะดวกเราก็ไปแล้วก็บอกแม่อันไหนไปได้เราก็ไปนะครับอันไหนไปไม่ได้ก็บอกไม่ได้ไปนะครับอืมเนาะอย่างเช่นวันที่สองก็ได้ไปอยู่ สัมมนาใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ อืม มาวันเกิดพ่อด้วยนะครับ นะ ต่อไปเรื่องที่ห้านะครับ อ่าเดี๋ยวเขียนก่อน พัฒนาทักษะเล่าเรื่อง ถ้าเราจดตัวเองได้นะครับ จดอดีตของเราได้เนี่ย เราก็สามารถจะเอาอดีตในสิ่งที่ดีๆ หรือว่าการแก้ไขปัญหาล้มเหลวตอนสมัยที่เป็น วิชาชีพอื่นๆของเราเองนะนะ เอามา แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ เอามาเล่าให้คนอื่นฟังได้ในเรื่องที่เราแก้ไขตัวเองได้ยังไงนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะ หรือเล่าเรียนรู้ เล่าว่าเราเรียนรู้หรือฝึกฝนยังไงให้เราสำเร็จในด้านนั้นๆ หรือบางคนอาจจะสำเร็จในการเทรดแล้วก็มาแบ่งปันได้นะครับ นะ พัฒนาทักษะเล่าเรื่อง อย่างที่หกนะครับ ก็คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ นะ หลายๆครั้งเนี่ย เวลาเราไปฟังโค้ชหรือฟังครู เช่นไฟฟังแม่เนี่ย แม่ก็จะเล่าอดีตของแม่ว่า เออ แต่ก่อนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ และแม่ผ่านมาได้ยังไงบ้างนะ ผมก็เคยเล่าของผมว่า เออ แต่ก่อนเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะ แล้วเราผ่านด่านมาได้ยังไงบ้างนะ เราแก้ไขตัวเองได้ยังไงบ้างนะครับ เราพัฒนาเรื่องไหนบ้าง นะ แต่เราไม่หยุดเรียนรู้นะ ผมบอกให้ <coughs> ผมไม่เคยหยุดเรียนรู้นะครับ นะ ถึงว่า กราฟจะพอเข้าใจแล้ว อ่านกราฟได้แล้ว แต่ว่ามันมีเรื่องอื่นอีกเยอะเลยนะ ในเรื่องของ อ่า การบริหารเงินทุนนะ การปรับเรื่องของสภาวะจิตใจ จิตวิทยาการเทรดต่างๆนะ การเป็นเทรดเดอร์ที่ดี การเป็นเทรดเดอร์ที่จะสำเร็จใน ระดับ นะ ระดับประเทศระดับโลกอะไรก็ว่าไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นตัวกระตุ้นหรือเป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ยไม่หยุดนะครับ นะ เนาะ สร้างแรงบันดาลใจนะ เอาเรื่องดีๆของตัวเองมา มาแบ่งปัน มา มาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นอย่างเงี้ยนะครับ สร้างแรงบันดาลใจ อย่างที่เจ็ดก็คือ เป็นการเสริมสร้าง สุขภาพจิตที่ดีๆให้กับตัวเรา นะ ในเรื่องของการเขียนความสำเร็จในอดีต เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย แต่ก่อนเราเป็นอย่างนี้นะ นะ กว่าเราจะผ่านมาได้เนี่ย นะครับ กว่าจะสอบ เอนทรานซ์ ผ่านมาได้ กว่าจะได้คะแนนขนาดนี้เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องลงมืออะไรบ้าง นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับ นะ ปรับทัศนคติ มุมมองกับตัวเอง เพราะบางคนเนี่ยอาจจะเจอ แรงกดดันหลายๆอย่างนะ อาจจะติดนู่นติดนี่ติดนั่น พอย้อนกลับไปดูตัวเอง เฮ้ย แต่ก่อนเราก็ทำได้นี่หว่า ใช่ไหมครับ มันก็เป็นการปรับนะ จิตใจเราด้วยนะครับ เป็นการปรับจิตใจเราด้วยนะครับ เป็นการส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีนะครับ เนาะ มุมมองต่างๆในการมองตัวเองนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย ช่วยพัฒนาตัวเองในเรื่องของความคิด มองในด้านบวกนะว่าเราเนี่ยกว่าจะสำเร็จ สิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยเราทำอะไรบ้างเราได้ฝึกฝนอะไรบ้าง แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาต่อยอดตัวเองในเรื่องของการเทรดนะครับว่าเราเนี่ยเอ้ยเราต้องมีการวางแผนการเทรดนะเราต้อง backtest นะนะครับเราต้องบริหารเงินทุนนะนะครับ นะหรือวางแผน money management ให้ดีบริหารความเสี่ยงให้ดีหลายครั้งต่อหลายครั้งเนี่ยถึงผมจะสอนกราฟไปด้วยแต่ผมก็บอกว่าพี่ต้องบริหารเงินทุนให้ดีมีความคุ้มค่าในการเทรด การเทรดก็คือการลงทุนครับพี่ลงทุนแบบเก็งกำไรถูกไหมครับนะเก็งลงทุนแบบการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเป็นนัก วางแผนที่ดีนักลงทุนที่ดีรู้จักการบริหารความเสี่ยง นะความคุ้มค่าในการเทรดคุ้มค่าไหมในการเทรดครั้งนั้นๆนี่อันนี้สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะพี่ต้องชั่ง risk และ benefit เสมอนะ นะพี่ต้องชั่ง risk และ benefit เสมอว่าเอ้ยมันคุ้มค่าไหมที่จะทำอย่างนั้น ถ้าคุ้มค่าก็ทำนะครับ เนาะ นะครับ แล้วสิ่งต่างๆที่เราเขียนถึงตัวเราเองสิ่งดีๆต่างๆเวลาเราเข้าไปอ่านซ้ำหรือไปดูเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย เห็นคุณค่าในตัวเองนะครับพัฒนาต่อยอดตัวเองได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ปรับทัศนคติตัวเองบางคนเนี่ย สำเร็จ คือเคยสำเร็จในด้าน วิศวะ การค้าขาย หรือการทำนู่นทำนี่หรือการเป็นหมออะไรเงี้ยแต่เวลามาเทรดมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะผมเข้าใจเพราะผมผ่านมาก่อนเนาะ ผมเข้าใจว่าอ่ะ บางคนก็บอกเฮ้ยทำไมฉันสำเร็จในการเป็นหมอผ่าตัดที่เก่งสำเร็จในการที่เป็นวิศวะที่เก่งแล้วเนี่ยแล้วทำไมมาเทรดฉันฉันถึงทำไม่ได้สักที อย่างเงี้ยนึกออกไหม มันก็จะบอกว่า เอ้ยมันต้องใช้เวลานะกว่าจะเป็นหมอที่สามารถรักษาคนไข้ได้ดีกว่าจะเป็นหมอที่ผ่าตัดที่ดีนะกว่าจะเป็นสถาปัตย์ที่วาดรูปสวย หรือว่า จัดการเรื่องของการบริหาร องค์กรตัวเองเรื่องของการเป็นสถาปัตย์หรือว่าวิศวะต่างๆเนี่ย นะก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การสะสม นะองค์ความรู้การสะสมประสบการณ์ตัวเองในเรื่องของการเทรดก็เช่นกัน ก็ต้องใช้เวลาไม่ต้องเร่งรีบตัวเองไม่ต้องไปแข่งกับใคร นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฝึกฝนทุกวัน ให้เวลา อย่างจริงจัง นะถ้าเราจะทำทำสำเร็จในเรื่องนี้เราต้องให้เวลาจริงจัง นะเช่นเป็นหมอเนี่ยอดหลับอดนอนกว่าจะ ฝึกฝนกว่าจะแบบโอ้กว่าจะเปิดเส้นได้กว่าจะ เข้าใจโครงสร้างของมนุษย์ต้องท่องกระดูกต้องท่องกล้ามเนื้อนะเป็นร้อยร้อยพันพันมัดไม่ถึงพันเนาะร้อยร้อยมัดอย่างเงี้ยนะ กระดูกสามร้อยกว่าชิ้นอย่างเงี้ยนึกออกไหม กว่าจะจดจำทุกอย่างเพื่อจะเอามาใช้กับการเป็นหมอผ่าตัดได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้การฝึกฝนช่วงนั้น นะนอกจากฝึกฝนในตำราแล้วก็ต้องฝึกฝนในชีวิตจริงอีก นะทักษะในการสื่อสารกับคนไข้อะไรเงี้ยโอ้มันหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความสำเร็จในอดีตจะเป็นตัวที่ช่วยเราเมื่อเราเจอภาวะ ที่ดอดาวได้ดี เราก็จะกลับไปดูว่า เฮ้ย นะครับ เราก็เคยทำได้นี่นา ถูกไหม เราก็เคยทำแบบนี้ได้นะ พอถึงช่วงที่เรามีภาวะดอดาว นะ ดอดาวเกิดจากหลังจากอีโก้ส่วนใหญ่ อีโก้ที่ว่าตัวเองเก่ง เก่งเสร็จปุ๊บก็ แพ้ แพ้แล้วก็ sideway นะ พอ sideway เสร็จปุ๊บก็กลับมาทบทวนตัวเองใหม่ มันก็จะเป็นวงจรชีวิตเทรดเดอร์นะ เหมือนกับวงจรชีวิตกราฟนั่นแหละครับ แต่พอเราหลุดจาก sideway ได้เนี่ย มันก็จะพุ่งกระฉูดแล้วนะ พุ่งไปเลยนะครับ พุ่งทะยานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเน้นย้ำให้นักเรียนผมหรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนเนี่ย นะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝึกฝนไป ไม่ต้อง ถ้าเราคือเรียกมันมีความรับผิดชอบต่อตัวเองนั่นนะนะครับ ความหมายคือ ถ้าเราฝึกฝนมาอย่างดีนะ แล้วเราแพ้ เราก็แค่แพ้ตามแผน แล้วเราก็ทบทวนตัวเองแค่นั้นเองครับพี่ๆนะ ยอมรับในความผิด นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาต่อยอดตัวเองได้นะ การยอมรับตัวเอง นะครับว่า เอ้ย เราทำอย่างนี้มันผิด เราก็แก้ไข นะ แก้ไขได้ยังไง ก็คือ อ่า ถ้ามีโค้ชก็ปรึกษาโค้ช ถ้าไม่มีโค้ชก็อ่านหนังสือ ดูว่าเราจะแก้ไขได้บ้างนะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไงได้บ้างนะครับ เนาะ ตำราหรือว่าโค้ชก็จะเป็นคนที่ช่วยเรานะครับ เนาะ อืม เดี๋ยววันหลังมาคุยเรื่องอื่นเพิ่มเติม วันนี้ก็มี เรื่องของ อะไรวันนี้ อ่า เรื่องของการเขียนความสำเร็จในอดีตนะครับ และประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับ นะ ครึ่งชั่วโมง นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์สดในเรื่องของ อ่า วิเคราะห์กราฟเนาะ แต่ยังบอกเวลาไม่ได้นะ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ อาจจะไลฟ์ในเพจนะ วิเคราะห์กราฟทองสัปดาห์หน้านะครับ หลังจาก Non-Farm ไป เนาะ โอเคนะครับพี่ๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนในเรื่องนี้นะ ลองเอาไป ทบทวนตัวเอง แล้วเราไปลองไปเขียนดู ถ้ายังไม่เคยเขียนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเขียนอยู่แล้วก็ก็ดีนะครับ นะ ลองเขียนดูว่า เอ๊ะ ฉันเคยสำเร็จเรื่องนี้อะไรบ้าง แล้วตอนนั้นที่สำเร็จเนี่ย เราทำอะไรได้บ้างนะครับ เรา จัดการตอนนั้นยังไงได้บ้างนะ จัดการเกี่ยวกับความสำเร็จ จัดการในแนวทางที่ทำให้ไปสู่ความสำเร็จยังไงบ้าง เนาะ มีแนวทางยังไงบ้างนะ ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือ ช่วยในเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง สอง เรียนรู้ประสบการณ์ สาม กำหนดเป้าหมายในอนาคต สี่ จัดการความล้มเหลว ห้า พัฒนาทักษะตัวเอง การเล่าเรื่องนะครับ หก สร้างแรงบันดาลใจ และ เจ็ด ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีให้กับตัวเรานะ ก็หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ครึ่งชั่วโมงเบาๆ เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์สดในเรื่องของ วิเคราะห์กราฟนะครับ ไปละ โอเคนะครับพี่ๆนะ บ๊ายบาย วันหยุดพักผ่อนละใครอยากทบทวนกราฟก็ไปทบทวนนะครับใครอยากพักผ่อนก็พักผ่อนเพราะว่าหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะอืมพักผ่อนผ่อนคลายสมองบ้างเพราะว่าเราก็ต่างทำทำงานด้วยแล้วก็ ในเรื่องของ การเทรดด้วยนะครับนะเราก็ทำมาห้าวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พักนะสำหรับเทรดเดอร์ full time สำหรับคนที่แบบ อ่าทั้งทำงานตัวเองทั้งทำงานเทรด นะก็ผมว่าคนจะต้องพักนะวันเสาร์ที่คนจะต้องพักแต่ว่าผมยังไม่ได้พัก <laughs> เพราะผมหยุดผมหยุดอาทิตย์จันทร์ <laughs> ผมหยุดไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ผมหยุดไม่เหมือนชาวบ้าน ผมหยุดพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ไปผ่าตัดไปละครึ่งชั่วโมงพอดี สวัสดีครับ นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆบ๊ายบาย